มึงเอามามึงเรื่องนะแม่มึง
เรื่องเรื่อง
อืม
เผาอีกแล้วกู
ไม่ได้จ่ายค่าไฟนะไม่ได้จ่ายค่าไฟ
บอกมึงมันเฮ้ยเกิดยังขึ้นมามึงกับจังซี่เลยแหม
เออตกใจแน่
อันนี้ของผู้ใดน้อยนี่เนาะตกใจนี่ดิล่ะเอามาตุยไง
ปื๊ด
โอ้
วะ
ย Happy birthday to you
มาตุยยังไง
เฮ้ย คือบ่ห้อง
ห้องนี้
เฮ้ย ห้องแน่
เออของไห้
เอ้า
เหี่ยวนั่นแหละมาฝาดหน้า
เออไม่ได้ไปหูเนาะ
เอ้า ใครจะไปรู้ล่ะ
ห้องวะลองวะ
เอาห้อง เฮ้ย
เอาเพลงของมือนะแม่
เอา
อ่าลองห้องเดียว
เขามาลองเพลงบ่แม่น
เอา
ก็ให้เจ้าของมันเกิดลองเนี่ยล่ะ
บ่แม่นห้องให้
เออเถียงกันไม่มีใครร้องเอา เอาอะเอาใครนำก่อนเอา
เอ้า เอา
มึงบ่ได้เป่าเลยเบเกอร์
มึงจะห้องเพลงมึงจะห้องให้เขานี่เนาะ
เป่าแล้ว
ไว้พรเขาก่อน
ห้อง
ตื้นตื้นตันใจมากครับถึงใจ
ห้องไห้ใส่เมีย
อ้าว รับพรมาดมมือสิ
เออ
อ่าไม่ต้องร้องหรอกเพลงวันนี้ร้องไปแล้วเตียหนึ่ง
โอ้ยซับ ซับเลยยังไงเนี่ยสิเนี่ย
ไม่ได้ไหวเงี้ยไม่ได้ไหวเงี้ยเงี้ย
กู
ไหวเค้กไหวเค้ก
บอกไปเมีย
เงี้ยไม่ได้ ไม่ได้ไหวไม่ได้ไหวไม่ได้ไหว
เอาเมื่อกี้ยกมือไหว้เมียทำไม
ไม่ได้ไหวเมีย
เอา
สาธุ
เออสาธุ
ไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับ
เอ อ
สาธุสาธุบอกง่ายๆได้อีหลาอย่าหายากหลายบอกง่ายๆได้อย่าหายากได้อีหลาเด้อสาธุ
เออ ว่าอย่าง เดี๋ยว
ฮะ
ว่าอย่างมึงบางหนึ่งน่ะ
บอกว่าอย่าหนายากหลายบอกง่ายๆเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวห้องนะ
จะ
โอ้ยพ่อเนี่ยเมีย
อืม
อวยพรให้เมีย
แมนอย่า
อืมขอบคุณเมียนะขอบคุณครับ
ขอบคุณเมียนะ
อย่าอย่าหนายาก
ขอบขอบคุณครับก่อน
เอาคุณครับผม อันนี้ไม่ได้ไหวเมียนะครับไม่ได้ไหวเมียแก้แก้ตัวไปก่อนนะแก้ตัวก่อน
โอ้ยยังไงยังไง
โอ้ยเอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มสักทีหนึ่งดิ เอาสุข
เดี๋ยวมันติดเหลืองนะมันติดเหลืองนะมันติดเหลืองมันติดเหลือง
ของขวัญวันเกิดเนาะ เออ ไม่ติดดอก
เออ
เอาหอมก่อน เอาหอมก่อนเอา
ขนาดตอนกลางคืนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ๊ะ
นอนคนละห้องนั่นเลย
หมูหมูเปิดไฟนะหมู
เปิดตรงไหนไฟอ่ะ
เนี่ยตรงนี้แหละ ทุกสวิก
เปิดทางเช้านี่เนี่ย
เอาเลย
เนี่ยละ
เอาเป่าก่อนมันเบิดเนี่ย
กับเป้าให้มันเบิร์ดในยันนี่ล่าได้เถอะ
สาธุ
เอาหอมแก้มมี
เอาหอมแก้มก่อนเอาเอาหมดหมด เอาหมด ให้ของขวัญแน่จักบาทเนี่ยน่ะหน่วยหมูสาวทางนู้นข้างนอกนั่นน่ะ
นี่ไหมเสานี่ไหมเนี่ย
เอากินเราค่อยมาเป่าดิ
นี่ไหมเสานี่ไหม
บอกมันตัวเลย
เออตรงนั้นแหละ
เปิดส่วนเลย
ไม่มันมีช้อนอยู่
เอาหมดยังไม่ให้ของขวัญเลย
ย่างไส้ย่างหมูย่าง
โอ้ตายแล้ว
ย่างไส้ย่างซี่โครง
โอ้ย
สุด ๆ เลยครับ มีการไหว้เมียด้วย
สมัยสมัยตะกี้ตอนเป็นเด็กนี่จัดทุกปีนะวันเกิด
อืม
เพราะยังไงไม่ยังไงไปจัดจ้าเทียตะกี้จัดทุกปีทุกปี
อันนี้ขนมอะไร
แต่ของอายแล้วน้อง
อันนี้ทำเองไหม
ไม่ไปซื้อเขามาจะเอาเวลาที่ไหนไปทำก็เกี่ยวข่าวแล้วก็ขี่
โอ้ย
คู่คู่คนมาละเฮ้ย
รถมอเตอร์ไซค์
มาคู่กับคุณเลย
ซื้อมาเก่าอันไหม
เก้าอัน นี่เด้อันนี้กระเป๋าไปบ่เนี่ย
คุณนี่เฮ้ยเฮ้ย
จำจำจ
โอ้ยเจ้าทำอันนึง
แก้วไปแล้ว
นะคะ
มาไป
บอตุ้ยปะเกียวบอตุ้ย
ซื้อมาแม่
ไม่เจอเฮานี่
อืมอืม
ซื้อตอนไหนวะ
อ่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาเดี๋ยวนี้สู
ไปซื้ออยุ่ใส่
บ่บุ
น้ำจิ้มหมด
มันก็จริงๆ
กูหนามันจนแห้งกูไปกลับมาคนใช่แต่มึงอย่างขี่มอไซค์ไป
เงี้ยบ่
อืม
มันก็ดีใจแท้
แต่มันหักหัวมันเนาะ
บัดวันเกิดมันบ่เห็นไอ้เฮ็ดซื้อเค้กให้
อืม
วันเกิด
ดูดิขนาดมันเกิดหนูมันยังไม่เคยมีอะไรเลย
มีอยู่
มีอยู่มีแนวอื่นนะ
บ่มีเดี๋ยวเนี่ยอื่นกับบ่มี
จบไปเลย
เสื่อมเดี๋ยวดิ
นี่หลีติ
อืม
แม่น
แต่ช่วงมัน
อะทำไมไม่พูดอ่ะ
เอาคือได้สองนาทีครูอุ้ย
มันมันมันมือมันถือว่ามันจะเติมใหม่มือมันถือมันก็เหลือใหม่
ปัง
โทรศัพท์ใครเนี่ย
โทรศัพท์นี่
อุ้ยบ่ได้ถ่ายดิอุ้ย
ไอ้
stop ไว้
อันนี้ช่อง
ห้องหักไปเยอะปวดแดด
ฮะ
ห้องหักไปเยอะ
พอยังพอยังนี่
สับเปลือขวดแตก
อ๋อน้ำงัวอย่างแสบ
แย่แล้วมันยำ
ไปแล้วค่ะ FC บ๊ายบาย
แสบก็เนื้อมันเนื้อมัน
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายไอ้เนี้ย
ขนาดเสือห้องไห้ยังบ่แสบอ่ะเพราะว่าเนาะมันเป็นไข่เนาะ
บ๊ายบายไอ้เนี้ย
อยู่ดีไม่แห้งไม่ต้อง
ดู
ตอน
อันเนี้ย
ตอนตาดมนั่งตรงเนี้ยตอนที่โทรวิดีโอวิดีโอคอลอ่ะไม่เหมือนตาดมเลยดิ
แต่ว่าเนี้ย
เหมือนใคร
ไม่รู้ไม่เหมือนตาดมเลยนั่ง
ไม่ยอม
อืม
ผู้ใดมา
ตาดมคุมหัวได้ไหมรถใครอ่ะ
ใส่ปังปอน
มันสิกลับบ้านอยู่บ่
เอาบอลลอนน้ำให้เกิดนะนั่นน่ะใส่ละปังปอนที่ใส่
แล้วมึงมาหาหยัง
อืมใส่น้ำปลาอีกหน่อยเฮ้อะ
ติดโควิดเด้อ
น้ำปลาอยู่ในครัวเว้ย
อันนี้กินได้ไหมนี่
เห็นทำไมวะ
ช่างเอียวหุงข้าวไว้ให้อยู่เนี่ยแหละ
เอาหุงข้าวไว้ให้ด้วยบ่
หุงข้าวไว้ให้ช่างเอียวโดยเฉพาะเลย เพราะว่าคนอื่นเขาไม่กินกันมีแต่ช่างเอียวอะไรกินข้าว
อืม มันหาจางเยี่ยวนะเนี่ยกูโมยมันเอาหุงเขาไปเห็นด้วย
ไม่บางวันก็ได้กินมาม่านะมันจะลังมือก็มาถามหามาม่ากิน
ก็บ่โทรเอิ้นบ่าวแม็กนะ
เออว่ะ
บะไม่อยู่นู่น
อยู่ไหนก็โทรไป
เขาอยู่น้ำผู้สาวเขาหรอกว่า เขายังบ่โทรหาเขาเทื่อ
อยู่โคราชอยู่โคราช
โทรหาบ่าวแม็กกับโทรหาน้องแคทนำ
อืม
เออโทรหาน้องแคทนะ
เห็นซื้อสิรับเลย
อืม
โทรหาหมูแน่น่ะ
สับไปเลย
ไปเดี๋ยวกินแล้วที่อยู่กับคุยถึงจะแบบสิบต่อก็เถอะ ใต้คลิปเนี้ยสิบต่อสิบนาที
ตอนที่เนาะ
ใต้คลิปกับว่าท่านหวนนะพี่
อร่อยไหมตัวนั้นอะ
ไม่รู้รู้แต่ว่าอันนี้อร่อย
อุ้ยได้กินเค้กหรือยัง นี่ไหมเค้กมะพร้าวเอามะพร้าวอยู่เนี่ย
เนี่ย
เล็กหน่อยเนี่ย
ไข่
เออ
ใช่กับลวกเส้นแซ่บ
บักแดงเค้กไปใส่
นี่
นี่เด็กไม่นอนมันอะ
ไม่รู้อะ
แก้วเปล่ามีมั้ยวะ
เห็นตรงบันไดไม่ได้
นี่
ตอนนี้คุณเซ็นแล้วนะอันรุ่นเซ็นเยี่ยว
ไทย แล้วก็ย่างเนื้อ
ยกเอามือหยิบ
บรรยากาศครับ
ข้ามไปแล้ว
หนาวมากเลยห่อหมกฮวกห่อหมก
ไทเกอร์
อันนี้หมก
ไทเกอร์
หมกฮอไหม
เอาไปในซองเอาผมอยู่โลกแถวรถ
รู้จักกินไหม
อ้าวอันนั้นไทเกอร์นี่อะไร บักเกอร์
บักเกอร์
บักลือ
ฮะ บักเลอ อันนั้นไทเกอร์ อันนี้บักเลอ แต่หน้าตาเหมือนกันเลยแต่ดม
เดี๋ยวไงนี่คือกันแล้วเดี๋ยวไงมันคือกันเนาะ
คุณมันจะซ้ำกันแล้ว
เออ หน้าตามันเริ่มเหมือนกันแล้วนะ
แต่ก่อนมันพร้อมหมด
เอาไอ้นั้นมันเกิดวันเดือนไหน
ผมพา
อ๋อ นึกว่าจะเกิดเดือนเดียวกัน นี่ย่างเนื้อ พิงไฟหนาวหนาวๆ
พี่เคก็เนี่ย
เกอร์
เอาละอีกเรื่อง
วันเกิดนี่ไหว้แม่ยังนี่ วันเกิดมันต้องไหว้แม่ดิ
บ่แม่นหมายเมีย
ไม่เมียแล้ว
เฮ้ยไหว้เมียแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย
ก็เลยไปเนี่ย
เกอร์มึงต้องไหว้แม่ดิมึงไปไหว้อะไรเมีย
ไวเค้กก็คือเรา
อืม
ขอเงิน
ปกติวันเกิดเนี่ยต้องไหว้พ่อกับแม่นะ ผู้ให้กำเนิด อันนี้ทำไมไหว้เมีย
อืมเราเจะคองอะเคยไปไหว้แม่จักเทื่อบ่
อย่ามาปาก
รถคนหนึ่งก็จะสามสี่หมื่นมันรักแม่รักมันอย่างเดียวแม่บอกว่า
เจ้าของน่ะ
ไม่เถียงแม่แม่ก็ดีใจแล้ว ไม่บอกไม่มีอะไร
ไม่ต้องไหว้ก็ได้ มกลงใหม่มาบ่
อืมนี่ว่าจีด้วย
กินให้กันมา
กินมาทางเดียว กินว่าหมกหน่อไม้แซ่บเว้ยมันฮ้อน
จางก็เอาหมูเอาน้ำปลาใส่
เป็นตาแซ่บอยู่เลย
นี่ยังอุ่นๆอยู่ กินวะประจ๋าไปกินวะเดี๋ยวก็หิวอีก
ความอยู่น่ะอาจารย์เขาในเงี้ยมามามาซ้ำรอบสองอีก กินเขาวอีก
ย่างหมูหนาวหนาวอู้อร่อยนะเนี่ย
มันเห็นบักแซ่บนี่บักยุดน้ำหน่อไม้นี่แหละ
มีแต่พริกดีกว่า น้ำพริกไอ้ไตปลาเนี่ย
แม่กลับวันไหนกลับพรุ่งนี้
วันจันทร์ค่ะ
อ๋อ วันจันทร์
หยุดสามวัน
หยุดสามวัน พ่อไม่ได้มา
ไปตัดสินมวย
อย่าไปเว่าอย่าไปเว่าเขาสิมาท่วงคู่เขาสิมาท่วง
สองอาทิตย์
ผมตัดสินมวย
โควิดหนักมานี่ไปไปตัดสินมวย
อืม
แม่ดูผู้ดีผู้ดีเนอะลูกนี่ดูไม่ได้
อืม
เอาอีเนี่ยมึงลูกมันสองคนเด้อมึงลูกเก็บได้เหรอมึงพ่อกับแม่นี่โคตรผู้ดี
ดู ดูอะไอ้นั่นอีกคนหนึ่งอะ ดูท่านั่ง ท่านั่งเดียวกันเลย
อันนี้อีกคนหนึ่ง
ใช่ไหม
ไปเลยที่ล่ะ
ลูกนี่โคตร
ก็ใช่ปะฮะ
ครับสิ
นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ
เขาเคยเห็นดูแล้ว
น้องชายสัปเหร่อเผื่อช่องพี่เขายังไม่เคยเห็นเนาะอันนี้ก็จะเป็นพี่สาวเจ้าเกอร์นะครับเนี่ย พี่สาว
เอาก็จอยกูมู ไม่ใช่นะอ๋อคนนี้ได้แม่หรือเปล่า
ได้แม่ได้แม่
คนนี้น่าจะได้แม่
คนนี้ได้แม่ไง
อยู่นี่มีช้อน
ยังไงช้อนห่วย
นี่มันกินเสียเสียแซ่บบ่เวลาเปลี่ยนบรรยากาศบ่
เออเฮ้ยมึงร้องไห้ทำไมแม็ก ไหนเพื่อนมึงเอามาโชว์หน่อยไหนเพื่อนมึงอะ
ไหนเพื่อนรัก
ไหนเพื่อนรักอะ
เพื่อนรัก
สนักคลูนเนี่ย
หืม
เพื่อนยังไม่ได้ใส่เสื้อเลย
ปกติมันจะถ่ายให้เราเห็นเต็มตัวนะ อันนี้เห็นแต่หน้าม้ามัน
เอ้ยเอ้ยมึงต้องมีอะไรเลยแม็ก
ไอ้ดอกมูเขาเป็นตะนำ
มึง มึงถอดเสื้อเหรอ
ก็เห็นบอกว่าเขาถ่ายคลิป
อืม
ปาก
โอ้ไทยคลิปกับไทยไปว่ะ
มันเปล่าอย่างมันเลย
อืม
ก็ปากมันเสียไง
ชุ่มใช่ไหม
ไม่ได้ว่านะมันได้ด่าเขาด้วยหรอ
ไม่ได้อะไรนะแค่แค่บอกว่าขอบ
เอาเอาเอ้ยป้ายเบี้ยก่อนป้ายเบี้ยก่อน
อย่า
อืม
คือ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 บอกเลยเต็มคำเลยคือมากมาก
อืม
โอ้ยอีนี่
อุ้ยอุ้ยดี
เต็มบอกเลยเต็มเลยว่าเต็มมาสั่น
เฮ้ย อย่าเพิ่งทำอะไรกันตะดมกินข้าวมาเลย
เออแม่มันมาเอาน้ำมันไผ่น้ำเข้ามือนั่นมันได้ไปเลย
แล้ว กินข้าวกัน
โอ้
อุ้ย
โอ้คือ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ